สวัสดีครับ ร้านรถมือสองอำเภอทะลัก รีวิว เอ ที วี สำหรับเด็ก คันสีเหลืองนี่ของลูกชายเป็นออโต้ไม่มีเกียร์ถอยครับ ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท คันสีส้มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี เกียร์เดินหน้า สาม ถอยหลัง หนึ่ง คู่แรงเลย เดี๋ยวรีวิวให้ดูข้อดีข้อเสีย ล้อเล็ก ขับ จดจ้าดจดจ้าดสีส้มนี่แรงจัดเลยสำหรับเด็ก อ้าว ไปเลยครับวน ไปเลย อันนี้โคตรแรง ลองเลยครับ อ่ะรอบนี้อีกรอบนึงจอดเลย จอดเดียว จอดเลย คันนี้โคตรแรงเดี๋ยว ไม่ต้องสตาร์ทก็ได้ สุดจัด คันนี้หมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบห้าซีซีเด็กและผู้ใหญ่ขับได้คันนั้นออโต้ไม่มีเกียร์ถอยนะคันนี้เดินหน้าสามถอยหลังหนึ่งหมื่นหกพันห้าหมื่นสามพันเก้า โอ้ต้องมาลองขับ แรงจริง โอ้สีส้มนี่มาใหม่ครับ สนใจยังไงโทรติดต่อศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สามครับแวะมาดูรถทดลองขับได้จริงในตัวอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ